ประกาศขายบ้านนะครับ ติดถนน สี่เลน จามเทวี สายลำปางห้างฉัตรสายเก่านะครับ รั้วบ้านเป็นรั้ว เหล็กสามารถเปิดได้นะครับ เนื้อที่สามไร่ กับแปดสิบตารางวานะครับ บ้านเป็นบ้านปูน สองชั้นครึ่งมีห้องใต้ดินนะครับ ทำเป็นสามสเต็ป บ้านของผมอยู่เอง ตอนนี้จะขาย เพราะว่าธุรกิจไปไม่ไหวแล้วครับ อันนี้ชั้นล่าง ใต้ถุนจะทำเป็นกล่องไม้สัก ติดไฟสวยๆ ข้างล่างทำเป็นล็อบนะครับ เข้าประตูสามารถเข้าด้านล่างก็ได้ แล้วก็มีห้องเก็บของใต้ถุนนะครับ ราวบันไดเป็นราวสแตนเลส นี่นะนี่ด้านข้างนะครับก็ข้างล่างจะเป็นห้องใต้ดินอยู่ ใต้ถุนสามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้ หลายคันอยู่ บันได นี่หลังคาจะ ทรงปัญญานะครับแล้วก็ข้างในจะทำเป็น เพดานไม้ทั้งหมดนะครับข้างนอกเนี่ย ประตู บ้านชมพูชมวิว แต่ปกติ ผมกับลูกๆแล้วก็ภรรยา จะเข้ากัน ห้องครัวด้านด้านหลังนะครับ บานประตูนี้เป็นบานไม้สัก ใช้ไม้หน้าสิบ นิ้วครึ่งนะครับที่ทำทำเองหมดเลยนะฮะ ให้ช่างมาทำ บิวอินที่นี่